สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมารีวิวขลุ่ย PVC คีย์ C นะครับสีดำด้านนะครับเลี่ยมหัวท้ายด้วยสแตนเลสนะครับเป็นงานเกรดพรีเมียมนะครับเรามาชม นะครับ ก็ 25 มิลนะขอบมันจะหนานะครับหนากว่า 22 มิลตัวนี้ประดับพู่ทองนะครับเป็นพู่ทรงโบราณลูกปัดทิเบตนะครับหมุนได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยเป็นรีวิวก่อนจะส่งนะครับเรานี้มีเจ้าของแล้วเป็นงานสั่งทำนะครับท่านใดสนใจฟังรีวิวแล้วก็สอบถามมาได้นะครับก็เริ่มต้นจากทดสอบ เสียงโน้ตพื้นฐานนะครับ Major Scale และ Chromatic นะครับ ต่อไปเป็นเสียงสูงนะครับ คู่ 8ต่อไปเป็นโครมาติกเสียงต่ำนะครับ ต่อไปเสียงสูงครับ ครับ ก็ เป็นขลุ่ยที่ใช้ระดับลมกลางๆนะครับกลางๆก็คือไม่น้อยเกินไปแล้วก็ไม่มากจนเกินไปนะครับก็โดยค่าเฉลี่ยก็สามารถเป่าได้ทั้งเด็กนะครับผู้ใหญ่วัยกลางคน ผู้สูงอายุนะครับเป่าได้นะครับผู้หญิงเป่าได้นะฮะเดี๋ยวลองระบายลมให้ชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ การระบายลมบางครั้งมันเป็นการทดสอบขลุ่ยว่าใช้ลมมากน้อยเพียงใดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าขลุ่ยใช้ลมหนักเนี่ยมันจะระบายลมยากระบายแทบไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวเพลงครับ จะลองเป่าเพลงความฝันอันสูงสุดบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ซึ่งอาจารย์ธนิตเป่าเนี่ย ใช้ B flat นะครับ แต่นี้ผมจะใช้คีย์ C แต่เป่าโน้ตเดิมไปเลยนะครับ ก็เป็นการเป่าสดนะครับ เพลงนี้ค่อนข้างเป่ายากเสียงสูงเยอะมากนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองฟังกันเลยนะครับ นะครับ เมื่อกี้เป่าผิดไปท่อนหนึ่งนะครับถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใดนะครับพอดีผม ร้องไม่ได้ผมจะดูเนื้อร้องไปด้วยนะครับแต่ว่าโน้ตเนี่ยไม่ได้ดูนะฮะ ก็ โน้ตเพลงเนี่ยจะทำแถมไปบางรอบนะครับแถมไปด้วยบางรอบไม่ได้แถมทุกรอบนะครับ ก็เป็นการรีวิวเสียงสดให้ได้รับชมนะครับสำหรับท่านเจ้าของแล้วก็ผู้ติดตามที่สนใจขลุ่ยรุ่นนี้ด้วยนะครับก็ทำ ไว้เพื่อให้ ได้ชมกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอสมควรนะครับวันนี้ทำหลายคลิปเลยก็จะ สูญเสียพลังงานในการเป่าไปเยอะมากนะครับเพราะว่าผมเป่าคลิปรีวิวเนี่ยจะเป่าทั้งหมดเลยนะครับก็เพื่อให้เจ้าของได้มั่นใจว่าขลุ่ยเนี่ยไม่มีปัญหานะครับอย่างเสียงสูงเนี่ย นะครับ สามารถเป่าได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องฝืนไม่ต้องอะไรมากแต่ว่าที่ผม บอกว่าผมเหนื่อยเนี่ยคือผมเป่ารีวิวเยอะมากนะครับ ก็2วันมานี้มี ขลุ่ยที่ส่งประมาณ30กว่าเหลานะครับเกือบ40เหลานะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ1ขลุ่ยบรรเลงสวัสดีครับ